เอาละฮะแล้วในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว เอาล่ะสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dangomeaw Welcome to สัปดาห์ของวันแห่งความรักนะครับทุกคนแล้วในวันนี้นะคะเรามีภารกิจที่บอกเลยว่าเหตุผลที่มาช้าเพราะมันขายดีมากและมันหาซื้อยากมากๆนะคะ <laughs> กับนี่เลยโปเกมอน TCG Trading Card Game นะคะกับเทศกาล เทรัสตัล EX นะคะจากโปเกมอนภาค Scarlet Violet นะคะนี่แล้วคือเราจะพลาดได้ยังไงแพ็คนี้แบบเล็งไว้ตั้งแต่เห็นการ์ดเซตของทางที่ญี่ปุ่นเขาประกาศออกมาแล้วนะคือทางญี่ปุ่นเขาประกาศขายออกมาก่อนที่ไทยนานมากแล้วแต่ที่ไทยเพิ่งเข้าแล้วพอเข้าปุ๊บมันหาซื้อยากมากทุกคนดูความของมันต้องมีดิคือ ว้า เราได้มาแล้วนะตอนนี้เราได้มาจากร้าน Nx Gallery Card Game and Board Game Cafe นะครับผมไม่ได้จัดมาแค่อันนี้อันเดียว เราจัดอันนี้มาเพิ่มด้วยนี่ไหนๆเราจะเปิดกล่องอีบุยแล้วนะครับเราก็ต้องมีตัวของ Deck Shield เอาไว้ใส่การ์ด เพื่อป้องกันการ์ดสวยๆของเราให้ไม่เป็นรอยนะคะรวมไปถึง เธอน่ารักมากของใหม่แบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะใครสนใจก็ติดต่อ Nx Gallery ไปได้นะครับผมน่ารักมากเป็นกล่องใส่การ์ด โอ้โห แล้วแบบมีความนุ่มฟูเดี๋ยวเรามา unbox อันนี้ท้ายคลิปให้นะครับทุกคนมาตั้งโชว์ไว้ก่อน เอาล่ะจะถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องโปเกมอน TCG Trading Card Game ตัว Terastal อีบุยตัวนี้กันนะฮะ เอาล่ะแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดกล่องกันแล้วนะคะผมนี่ตัวซีลยังไม่ได้แกะเลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากขนาดตัวซีลยังเป็นรูปโปเกบอลเลยทุกคน มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะทำการแกะ ป๊าด โอ้โหทนุถนอมมาก <laughs> ทนุถนอมสุดๆเอ้โหซีลเขายังเป็นรูปโปเกบอล สวยงามมากนะคะผม ใหม่เอี่ยมอ่องอ่ะมา เอาแล้วนะทุกคนนี่ อึช เอาแล้วนะ พัมยังไม่ถึงนะครับ นี่ โอ้ซองสวยมาก นี่นะคะในกล่องเขาจะมีมาให้ทั้งหมด10ซองแบบสวยจัดๆนี่นะครับ10ซองของกล่องแรกนะครับผมจริงๆผมจัดมาทั้งหมด2กล่อง แล้วก็ตัวที่ได้มาจากเซตกล่องอีบุยนะครับก็จะมีในส่วนของโปรโมใบนี้ด้วยนี่ โชว์ให้ดู2กล้อง <laughs> เดี๋ยวขอเก็บน้องแย่ไว้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้กินที่ในการเปิดของเราอ่ะโอเคมา ซองแรกนะครับ ขออนุญาต ตอนแรกกะว่าแบบ จะไม่ใช้คัตเตอร์ละ อันเนื่องมาจาก ซองมันสวยไม่ไหวทุกคน นี่ปาด เพียม วิ อะยัง นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ วินี่ไงเราได้ทันเดอร์มา1ตัว โอ้ น้องอีเนอินุ เก็บไว้ก่อนนะครับ EX ใบแรกวิมีโลคารอส ปาดโอ้โหหมดครับทุกคนในสำหรับ <laughs> 1ซองแรกเราคาดหวังที่จะได้อีบุยทุกแบบ นะครับสำหรับ แพ็คนี้ พาม วิ มันมีความวิ้งสองดูสิ เห็ดคลุมข้าง <laughs> พามโอ้ย ยังไม่ใช่ EX นะหนึ่งเอ้ย เฮ้ยมันมี โอกาปองโอ้โห นี่ซองที่สอง อุ้ยการแกะซองที่ไม่ถนอมซองแล้วตอนนี้ วิ รอบนี้ เฮ้ยเอาว่ะมีความเป็นไปได้ ซองที่3แล้วนะ น้องติ่งลุและ ชึง น้องทาจิกุมะ โอเค เยี่ยมเลยเฮ้ยเรายังไม่ได้เซตอีบุยสักตัวเลย มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ซองที่3แล้วยังไม่ได้เซตอีบุยเลย มา ไปกันต่อ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าหรือเราจะเปิดซองแบบฝรั่งดีคือฉีก10ซองพร้อมกันแล้วมาเปิดทีเดียว <laughs> ชึง โอ้เฮ้ยน้องเจน2โผล่มาด้วย ไอเทม พรามแคชเชอร์ชิงเฮ้ย เดี๋ยวเก็บที่การ์ดสวยๆไว้ขนทรายคุณอันนี้มันกล่องอีบุยจริงปะ <laughs> อันนี้ซองที่4แล้วนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราว่าเราฉีกซองนี้ดีกว่าปะขอ อีบุย EX อะสักใบ ชิง อุ้ย <laughs> อีบุยธรรมดานะเฮ้ยเซลาโอรา อะยางนี่ใบนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโซเบตสวยจัดทุกคนโซเบต นี่ทุกคน แม้จะไม่ใช่อีบุยแต่ถือว่าโซเบตก็เป็นลูกรักเหมือนกันนะ
หมดละอันนี้
ตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมด 5 ซองแล้วนะครับทุกคนอีบุยไม่โผล่มาสักตัวเลย <laughs> ที่เป็นเทรัสตัลนะคะโอเค เดี๋ยวมาต่อกันอีก 5 ซองนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก 1 กล่อง มาคนต้องให้กำลังใจเขาแล้ว โอ้โห ตอนเนี้ยมีน้องโซเบตปลอบใจอยู่ <laughs> เอาอย่างเดี๋ยวขอคลี่ดูก่อน น้อง ยาบาโซชะ เอ้ย คือธรรมดาบูสเตอร์ มาและใบนี้จะเป็นอะไรนั้น โอกาปองอีกแล้ว <laughs> น้องโอกาปอง แต่รอบนี้เป็นน้องโอกาปองน้ำแข็ง โอกาปองบ่อน้ำพูดผิด โอ้โหบอกอีบุยออกแต่โอกาปอง มันอะไรครับเนี่ย <laughs> มา โอเค ไปกันต่อละ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะบอกอีบุยออกโอกาปองเนี่ย เราต้องการกำลังใจจากทุกคนนะครับ ในการเปิดซองในครั้งนี้ วิรอบนี้มันมีดำๆทุกคนรอบนี้มีดำๆชิง น้องซารุโนริ น้องแมลงมอสเหล็ก เฮ้ยโมรุเปโกะโผล่มาจังไดอุ้ยทุกคน ทุกคน โอ้ <laughs> เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ คามิ น้องคามิซึโอโรจิ คือแบบไอ้น้องแอปเปิลมังกร คือฉันจะไม่นับเองเป็นมังกรก็วันนี้แหละ มันเป็นไปได้ยังไง ว้า เหลือ3ซองแล้ว แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว คนเขาจะได้ไหมครับ อีบุยวันเนี้ย ลุ้นให้กำลังใจเขาด้วย จริงๆคาดหวังถึงขนาด อยากได้แบ็กกี้เลยนะ <laughs> คือถ้าได้แบ็กกี้นี่คือแบบว่าคุ้มค่าซื้อบล็อกหนึ่งแล้วอะวิรอบนี้เป็นไปได้อีกแล้วครับ เราเหลืออีก <laughs> อันนี้คือซองที่7นะคะผม โคไลดอน เฮ้ยการ์ดสวยนะโคไลอุ้ยทุกคน มันมีความ เพชร มันมีความเพชรและ จะเป็นว้า ใบแรก ใบแรกครับผมเป็นน้องบูสเตอร์นะคะอุ้ยโอ้โหสวยจัด ทุกคนมีความวิ้งวับ อ่ะให้ดูผ่านกล้อง DJI นะโอ้โห เอาว่ะจริงๆเราไม่เกลือแล้วนะกล่องเนี้ยเราได้น้องมาตัวหนึ่งอุ้ย คุ้มแล้วทุกคนคุ้มแล้ว <laughs> เราสายสะสมเพราะฉะนั้นจะตามเก็บน้องอีบุยตลอดไปอุ้ยอันนี้ซองที่9นะโอ้ ขออนุญาต อิส ฟาร์ม ยังเราทำหน้าตื่นเต้นไว้ก่อนนะ มา วิรอบนี้ เอาอีกแล้วครับทุกคน ไออีเนอินุเนี่ยมาอีกแล้วเฮ้ย ทุกคน ดาร์ก ไม่น่าใช่เซตอีบุย และอีบุยขอบคิดว่ามันน่าจะเป็นคริสตัล โอ้โห น้องโมโมวาโลนะ มาได้ยังไง <laughs> แต่ต้องเข้าใจว่า Scarlet Violet คือ มอนเยอะนะ อุ้ยได้แบ็กกี้แต่เป็นใบธรรมดาทำไม ไม่เป็น แบ็กกี้ <laughs> แบ็กกี้เทอรัสตัลซองสุดท้ายของบล็อกแรกนะฮะ ป๊าดเอาล่ะมาน้องฮินบัส แอบคลี่ อุ้ย เอ้ย คือ booster ใบนี้อีกแล้วการ์ด support อ๋อเป็นน้องถอดรหัสอุ้ย ทุกคน ว้า <laughs> เฮ้ยได้แล้วตอนนี้เราเก็บ2แล้วทุกคนได้ชาวัต น้องชาวัต น้องอีบุยธาตุน้ำนะอุ้ยโหดูดิ โอ้โหแบบความวิบวับตอนนี้ เราทำสำเร็จทุกคนกล่องแรกเราได้ ร่างพัฒนาน้องอีบุยถึง2ตัว และเรามาต่อกันที่กล่องที่2นะคะผมกล่องแรกเราสำเร็จผลไปละได้มา3ใบที่อยากได้ <laughs> มาต่อมาอีก10ซองนะครับทุกคนนี่โชว์ให้ดูตรงนี้ก่อน เรามาเริ่มกันนะครับ เขาจะทำได้ไหมอีบุยก็หลายร่างซะด้วยนะตอนนี้เพิ่งได้มา2ร่างเอง <laughs> เอาละครับมาปึ๊บโดราเมชิยะน้องจิแลน และ เอ้ยธาตุน้ำโอกระป๋องน้ำอีกแล้วปะเนี่ย <laughs> กำลังแบบโอกระป๋องน้ำเหรอ เอ้ยไม่ใช่อุ้ยเธอฉันชอบน้องมากเลยน้องอีลูกาเมนแต่คือเราเรียกว่าน้องโลมาพลังกล้ามนะครับคือเป็นตัวที่เราใช้เล่นในเกมหลักภาค Scarlet Violet เดี๋ยวจะเอาให้ดูโอ้ มือลั่นนี่ เป็นน้องปาโลมาเบ่งกล้าม ability แบบโคตรโหดวิถือว่า อันนี้ส่วนตัวชอบนะเพราะเราเก็บการ์ดสวยตอนแรกผ่านไปแล้วนะคะอุ้ยอย่างน้อยยังไม่ซ้ำ มาวิรอบนี้เราเห็นเหลืองๆรอบนี้เราแอบเห็นเหลืองๆอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย เอ้ยเฮ้ย ทุบโต๊ะแล้วชาเวิร์ดใบที่2ครับทุกท่าน โอ้โหเขา หน้าพี่โปจิลอยมา <laughs> คือ ใครไม่เข้าใจดีแล้วครับ <laughs> มันมากับคนอะไรอย่างนี้แล้วทำไมกันนะแบบคนอย่างเราอะแบบเราอะไรเงี้ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย2ใบติดกันเลยทีเดียวมา ต่อไปนะใบที่3เอ้ย น้องโปฟินมิตรภาพ โอ้โห ไอ้น้องตัวทองแน่นอน นี่จริงด้วยน้องซับโกข้ามไปนะปีกไร้พสุธาอันต่อไปเท่าไหร่เหรอ1 2 3 4 5 6 7นี่ อูวูนะนกคือเสียงน่าจะไม่เข้าไหมวิรอบนี้จันคำลน ฉันชอบชื่อแกเป็นพิเศษอุ้ยแล้วมีน้องมีไรดอนด้วย เฮ้ย แตกไหม แตกไหม ทุกคน โอกาปองสีทอง เฮ้ย ทุกคนเราได้การ์ดทองแต่ยังนะยังไม่จบเรายังมีต่อ เรายังมีต่อ ว้า ทุกคน ทุกคน มันเป็นไปได้ยังไง ได้น้องเอฟี่และน้องโอกาปองการ์ดทอง การ์ดทองผมแตกครับถึงแม้จะไม่ใช่ปิกาจูนะแต่ได้น้องโอกาปองนี่คือแบบ patch อัปเดตมากๆสุดยอดโอ้โห เอาว่ะทุกคนเปิดมา กล่องนี้ไม่เกลือแล้วครับไม่เกลือแล้วไล่นักสะสมการ์ดทองนะ เฮ้ยเอาว่ะเราได้การ์ดทองอีกอันนึงเราขอเก็บเซตข้างบนนี้หน่อยนะ ขยับเมาครึ่งทางสำหรับ บล็อก ที่2วิแต่เมื่อกี้คือแบบมันเวอร์มากทุกคน เป็น <laughs> เซราโอรา เอ้ยทำไมซองนี้มันคุ้นๆวะ วิ ธาตุน้ำชึ่ง <gasps> น้องคลื่นน้ำกระเพื่อม คือชื่อไทยมันอาจจะดูฮาไปหน่อยนะแต่จริงๆแล้วเขาคือซุยคุง ร่างอดีต <laughs> จนตอนนี้ฉันยังสาปส่งอาร์ตยังไม่หายที่จู่ๆน้องซุยคุงเท่ๆของเรา กลายเป็น ไดโนเสาร์สองแขน <laughs> สวยแต่สวยนะสวยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันกับ5ซองสุดท้ายนะคะและนี่คือสิ่งที่ได้มาวนให้ดูก่อน ที่เราได้มาจากเมื่อกี้ก็จะมี1 2 3 4 น้องชาวา2คาดหวังอีกแล้วครับเพราะว่าจากที่เราเล่น TCG Pocket God Pack เพิ่งออกมาครั้งเดียว แต่สำหรับการ์ดธรรมดาไม่เคยได้นะคาดหวังว่ารอบนี้จะได้ น้องโซรัวที่รัก ชิง วินี่ เราเห็น วิ อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นน้องลีเฟียปะ โอกาปอง ขอตั้งชื่อบล็อกนี้ว่าบล็อกโอกาปองนะ <laughs> บล็อกโอกาปองนะครับผม โอ้โห มาถี่ รอบนี้ <laughs> ถ้าจะครบแล้วนะ สำหรับโอกาปองเนี่ย ป้าดเหลือ4ซองแล้วครับทุกท่าน ชิช มาครับ นะ ซึบ วิน้องคอเหล็ก ผมชอบมากเลยนะ น้องคอเหล็กสวยมาก ที่ไม่ให้ยาอม มา ยางเซลาโอละอะ ทุกคน ไฟนะ แต่ไม่ใช่ไฟแบบนั้น <gasps> เรามีซุยคุงแล้วเราก็มีเอนเต้ เป็นน้องเพิงทะลวง <laughs> ทะลวงไปไหน น้องทะลวงไปไหนครับ คือถ้า ทันเดอร์มาอีกตัวนึงครบเลยนะ ไม่ได้ชื่อทันเดอร์นี่หว่า น้องไลโค แล้วเราจำสลับกับนกเทพ3ตัว <laughs> จุดๆตะกี้มันเกิดการประมวลผลขึ้นมาในหัวนะ น้องไลโค ถ้ามานี่ก็เก็บครบเลยสำหรับซองรอบนี้ ชิง อุ้ย นี่ซองที่8แล้ว อุ้ย ทุกคน นักรบเหล็ก จบละ น้องหางตะเบงเป็นใบธรรมดานะครับ หมด เฮ้ย จริงๆน้องใบนี้สวยอยู่นะ น้องเรียกได้ว่าเป็นซาไนร่างแข็งแกร่ง <laughs> ซาไนร่างแข็งแกร่ง เหลือ2ซองสุดท้ายนะคะทุกท่าน ฉันตัดเฉียด จะไปโดนการ์ด <laughs> ถ้ามีเสียงกุกกักก็อย่าแปลกใจนะ เด็กแมวฉันเอง และอึช ซืด อีเนอีนูนี่มาใบที่3แล้วนะ ทันเดอร์ แต่เป็นทันเดอร์แบบ ทันเดอร์ธรรมดาทุกคน และ อุ้ย เดี๋ยวขอดูข้างล่างนะ ไอเทม เทเซอร์แกดเจ็ต เอ้ย ยังทุกคนยัง หมีเขียว ขอเรียกแกว่าหมีเขียวนะฮะ ใบที่9เป็นน้องอีเนอีนุเวอร์ชัน <laughs> สำหรับรวม2กล่องและอีเนอีนุออกประมาณ 4-5 ใบแล้วนะครับ เป็นคนที่ชอบหมีมาก หมีมาบ่อย สำหรับ ซองสุดท้ายของเราในวันนี้ จริงๆตอนแรกแบบอยากจะซื้อบล็อกใหญ่4กล่อง แต่ช่วงนี้แบบหลานแมวกินจุมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเจียดงบมาได้แค่นี้จริงๆสำหรับ2กล่องในครั้งนี้
ซองสุดท้าย เริ่ม is is ฮึช ฮึช และ
<laughs> มันไม่มีวิงวับเลยว่ะ สงสัยรอบนี้จะ ชิงโอกาปองน้ำอีกแล้วครับทุกท่านโอกาปองน้ำมา2รอบปะ โอ้ หมดแล้วครับทุกคนโอ้ เอาล่ะแล้วเราก็แกะกันไปครบแล้วนะคะสำหรับ2กองกับเทศกาลเทอรัสตัลของอีบุยนะคะและเนี่ยคือผลประกอบการทั้งหมดที่เราได้มาคือจริงๆเป็นที่น่าพอใจอยู่นะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะมารีรันให้ดูอีกรอบนึงว่าได้อะไรกันบ้างนะครับนี่เขาการันตี EX ทุกซองนะครับที่ได้มาก็จะมีน้องโอกาปองน้ำ อีเนอีนูโอกาปองพืชมีน้องตังน้องโลมาโชก้าม มีน้องชมพูมีน้องแอปเปิลเราจะขอเรียกง่ายๆนะแล้วก็มีโอกระปองน้ำอีกอันนึง <laughs> แล้วก็ มีน้องขนทราย น้องหมีนะคะแล้วก็โอกระปองคือเป็นแพ็คโอกระปองนะครับสำหรับนี่ใบ EX ธรรมดาและที่เราตามหานะครับเราอยากได้ในส่วนของอีบุยให้ครบทุกร่างแต่เราจะได้มาแค่เอฟี่ชาเวิร์ดแล้วก็มีบูสเตอร์นะครับจริงๆ3ใบเนี้ยเราก็ค่อนข้างพอใจแหละแต่ใจคือแบบอยากได้อีบุยธรรมดาไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บตังค์ฟาร์มใหม่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่ได้เก็บตกมาเพิ่มเติมนะครับที่คิดว่าได้มาแล้วก็พอใจอยู่ก็จะเป็นในส่วนของนี่น้องเพิงทะลวงแล้วก็น้องขึ้นกระเพื่อม ขาดอีก1ตัว น้องไม่มานะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่โซเบตลุง สวยมากโซเบตลุงคือสวยแบบสวยจัดๆแล้วก็น้องนักรบเหล็กนะคะที่เป็นอยู่ใน SAR นะคะและที่คาดไม่ถึงที่จะได้ในรอบนี้คือ <laughs> โอกระปองและการ์ดทองอ่ะเธออยู่ใน UR แบบโอ้โห สวยมากแบบน้องสวยมากนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจสุดๆแล้วในการเปิดส่องบล็อกในครั้งนี้และก่อนจะจากกันไปนะคะที่เราบอกกันไว้ต้นคลิปคือเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องใส่การ์ดลายอีบุยที่เราได้มานะคะผมใครที่สนใจก็สามารถไปหาตามได้ที่ ร้าน Nx Gallery Card Game and Board Game Cafe นะครับ เสียงมันกรอบแกรบมากเลยขออนุญาตแกะ น้อง อิช นี่น่ารักมากเลยแถมช่วงนี้นะคะถ้าเกิดใครที่สนใจซื้อเกี่ยวกับสินค้าอุปกรณ์กล่องซีลหรืออะไรต่างๆนานานะคะแล้วรีวิวให้ไม่ว่าจะเป็นนี่ รีวิวบน Facebook หรือ Google Map นะคะของทาง Nx Gallery นะคะทุกคนก็จะได้รับส่วนลด 5% ไปเลยหลังจากที่เราเปิดกล่องเซตอีบุยไปแล้วเราก็ต้องหาน้องอีบุยมาใส่ <laughs> นี่เราเปิดให้ดูนะครับ นี่ ว้าย น่ารักมากเลยทุกคน แล้วน้องแบบ จับแล้วนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มน่ารักสุดๆนะ ใครไปตามมันเนี่ย ก็อย่าลืมรีวิว แล้วก็เอาส่วนลดไปใช้กันได้นะครับ นี่เราก็จะเอาแบบ นี่ ถึงแม้ว่าเราจะได้ใบนี้มา เรามีอีกหนึ่งอย่าง ได้การ์ดมาแล้วอย่าลืมหาซองการ์ดใส่ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซองใส่การ์ดโปเกมอน ไรอีบุย แล้วแกะออกมาให้ดูใบหนึ่งก่อน สวยมากทุกคน นี่ ทุกคน เป็นซองที่แบบ สวยมาก แบบสวยจัดๆ ใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เอาเป็นน้องชาวเวิร์ด ปั๊บ การ์ดสวยๆ ก็ต้องอยู่คู่กับซองสวยๆ นี่ และวนกลับมาดูข้างหลัง ดูดิ โคตรน่ารักเลย อย่าลืมไปตามกันได้นะคะ ที่ Nx Gallery Card Game และ Board Game Cafe นะคะเอาล่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้สำหรับใครที่อยากจะเห็นเรามาเปิดกล่อง Unbox อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือสามารถกดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละทุกคน บ๊ายบาย เนี่ย ใครแอบเปิดกล่องนี้ก็มาอวดการ์ดได้ที่ใต้คลิปอีกเช่นเคยนะคะ ไปก่อนละทุกคนขอให้โชคดีนะ บ๊ายบาย <chuckles>